ล้างปลาทับทิมสินึ่งปลาทับทิมใส่ขิงค่ะ นึ่งซีอิ้วนึ่งขิงแหละ ใส่ต้นหอมขึ้นฉ่าย นึ่งสองตัว
ผมคือของตัวเองป่วย
เมื่อกี้ไปนอนตากแดดอยู่ระเบียง สะไคบ่อุ้มเข้ามาซะ อุ้มเข้ามาแล้วก็มานั่งเฝ้าอยู่ในครัวนี่ ปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสภูเขา อยากแซ่บก็ใส่ชูรสลงไปหน่อยหนึ่ง ใส่นัวๆไปนิดนึงค่ะ ไม่ใส่เยอะ ใส่ไปนิดนึง เพิ่มความแซ่บความนัว นึ่งให้สุกแล้วก็สิโรยด้วยต้นหอมเนาะค่ะ ต้นหอมขึ้นฉ่ายก็สิเป็นนึ่ง นึ่งปลาทับทิม นึ่งขิง ใส่ซีอิ้ว ใส่ซอสค่ะ ก็สิเอิ้นง่ายๆก็นึ่งซีอิ๊วอะค่ะ หอมหอมหอมขิง เสียงดังเสียงพัดลมเด้อค่ะ เปิดพัดลมตัวใหญ่เพราะว่ามันร้อนอยู่ในครัว เปื่อยแล้ว หอมหอม นึ่งปลาทับทิม นึ่งซีอิ้ว นึ่งขิง ปิดท้ายด้วยผักชีต้นหอมค่ะ แล้วก็สิปิดไว้อีกแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วค่ะ เพราะว่าปลามันสุกแล้วเนาะค่ะ ได้แล้วค่ะ นึ่งปลาทับทิม แซ่บๆ อร่อยอร่อยเนาะค่ะ เป็นอันว่าสุกแล้ว เสร็จแล้ว จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ใครอยากกินก็ไปเฮ็ดกินเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆ หอมขิง กินแล้วมีประโยชน์ค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ อายทวนๆเลย